สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาแปลกนิดนึง ก็วันนี้นะคะจะมาเล่น Smite นะคะ แต่ว่าเราจะมาเล่นกับบอทนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยแปมจะมาสอนไม่ใช่สิ จะมาแนะนำว่าตัวไหนเนี่ยเหมาะสำหรับเล่นกับผู้เล่นใหม่บ้างนะคะ โดยตัวแรกที่แปมจะแนะนำเนี่ยก็คือตัวเป็น Hunter หรือ Carry นะคะ ชื่อ Neith เป็นตัวที่ให้ฟรีมาตั้งแต่แรกสำหรับคนที่ยังไม่ได้ซื้อ God Pack กันนะ เพราะฉะนั้นก็เลยแนะนำตัวนี้เพราะว่าเล่นง่ายแล้วก็ไม่ต้องซื้อนะคะ อ่า วันนี้ก็มากับน้องเบนนะคะ น้องเบนเล่น Nemesis นะคะ skin เหมือนกันเลยเนาะ แล้วก็อีกสามคนที่เหลือที่เห็นนี้เป็น bot หมดเลยนะคะ อนูบิส แบ็คคัต แล้วก็เฮอร์คิวลิส ทีม ทีมแปมเนี่ยเป็น bot ทั้งหมดเลย แล้วทีมตรงข้ามเป็น bot หมดเลยทุกคนเป็น bot hard เนาะสำหรับตานี้นะคะ ตัวที่แปมต้องระวังเป็นพิเศษก็จะเป็นโอดินนะคะ จะเป็นโอดินกับน้องหมาเฟนริว ถ้า ถ้าเป็นคนจริงเล่นเนี่ยค่อนข้างน่ากลัว แต่ว่าพอเป็นบอทแล้วก็น่าจะไหวนะ แปมจะยังไม่พูดถึงเรื่องการออกของแบบละเอียดมากนะคะ จะพูดแค่เท่าที่ เอ่อ ที่แปมออกคร่าวๆนะ ถ้าใครอยากได้ออกของแบบละเอียดก็ เอ่อ ขอโทษด้วยแปมแต่ยังไม่พูดถึงในตอนนี้นะคะ แล้วก็ไอ้นี่บอท moonwalk บ่อยมาก Neith เนี่ยเป็น carry skill นางเนี่ยจะค่อนข้างใช้ง่ายนะคะ เดี๋ยวแปมจะค่อยๆโชว์ skill ไปทีละอย่างนะคะ สำหรับตอนนี้ ชิ้นแรกที่แปมจะออกนะจะเป็น Starter Item Hunter Blessing แล้วก็รองเท้าเพื่อทำให้วิ่งเร็วนะคะ ส่วนตานี้เรามีโอดิน แล้วเราก็มีน้องหมา มีอีเมีย ถ้าเวลาเจอหมีน้ำแข็งอีเมียเนี่ยกับหมาเฟนริวเนี่ย สิ่งแรกที่ควรออกเลยคือนี่ bead bead จะช่วยให้เราสามารถแก้ไขสถานะได้เวลาเราโดนแช่เป็นน้ำแข็งหรือว่าเวลาเราโดนเฟนริวกินนะคะ แล้วก็ซื้อของก่อน นี่เพื่อนเพื่อนเริ่มบวกกันแล้ว เริ่มพวกบอทเริ่มบวกกันแล้ว passive ของ Neith เนี่ยคือนี่ค่ะ มีมีคนตาย แต่ไม่ใช่ทีมมันว่ะ ต้องให้ทีมทีมมันตายก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาพูดถึง skill หนึ่ง ท่าหนึ่งทำอะไรได้ ท่าหนึ่งของ Neith สามารถยึดศัตรูให้อยู่กับที่ได้ อันนี้นี่เห็นไหม เมื่อกี้โอดินหยุด ท่าสองดูดเลือดเป็นวงกว้างนะคะ ท่าสามสามารถกระโดดได้ นี่กระโดดหนีนะคะ อันนี้เป็น basic แบบคร่าวๆ ทีนี้เนี่ยมันจะมีลงลึกมากกว่านั้นก็คือ อุ๊ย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  นี่ สังเกตอะไรไหมคะ เมื่อกี้มีวงเล็กๆอยู่ที่พื้นนะคะ ไม่รู้ว่าทุกคนเห็นหรือเปล่า คือว่าเวลาที่ศัตรูตายหรือเวลาที่เราใช้ท่าสามเนี่ย มันจะขึ้นมาเป็นวงกลมแบบนี้ นี่ สีของวงกลมมันอาจจะเปลี่ยนไปตาม skin ของ Neith ที่เราใช้นะคะ แต่ว่าหลักๆแล้วหน้าตามันจะเป็นวงกลมแล้วก็มีใหญ่ๆขึ้นมาแบบนี้นะคะ มันทำอะไรได้ ก็คือเวลา Neith อยู่ในระยะเนี่ย ถ้า Neith ใช้ท่าหนึ่ง นี่มันจะขึ้นเป็น area อย่างนี้เลย แล้วยิงออกไปเนี่ย ศัตรูทุกคนที่อยู่ในวงนี้จะถูกทำให้หยุดอยู่กับที่นะคะ จะไม่สามารถเดินได้ หรือจะโดน damage หมดเช่นนี้เป็นต้นนี่ เนี่ยเห็นปะ พวก minion ทุกคนโดนโดนทำให้หยุดอยู่กับที่หมดเลยนะคะ อันนี้เป็นเป็นเอ่อเรื่องหนึ่งที่คนรู้ แล้วก็ เหมือนกัน ถ้าสมมุติว่าเรากระโดดเนี่ย เราก็จะมีอีวงอยู่ที่พื้นนะคะ เราสามารถใช้ท่าใช้กับท่าหนึ่งก็ได้ หรือเราจะใช้กับท่าสองก็ได้นี่ ใช้ท่าสองไปในจุดที่มีวงกลมนะคะ ก็จะทำให้เราดูดเลือดได้แรงขึ้น แล้วก็มี damage แล้วก็นี่ ulti ของนี้ทำอะไรได้ สามารถยิงได้ไกล โอ้ damage ยังไม่พอ ulti ของนี้เนี่ย มันจะเราจะยิงได้ทั้ง map นะคะ โดยยิ่งเราชาร์จนานมากขึ้นเท่าไหร่ ก็จะยิ่งทำ damage ได้ดีขึ้นเท่านั้นนะคะ นี่ สิ่งหนึ่งที่ควรรู้เนี่ย ก็คือ combo ของนี้เนี่ย ใช้ท่าสอง ใช้ท่าสามอย่างนี้ใช่ไหม แล้วในจุดที่เราหยุดอยู่ตรงนี้ เรายิงอีกทีได้ทันทีเลย นี่ เนี่ยวง วงมันจะ วงมันจะอยู่พอดีเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเพื่อนๆกำลังตะลุมบอลหรือเรากำลังโดนไล่ล่าเนี่ย เราสามารถใช้ท่าสามแล้วยิงออกไปได้ทันทีโดยที่ เขาเรียกว่าอะไร ไม่ต้องวิ่งเข้าไปอะค่ะ คือกระโดดปุ๊บแล้วยิงปั๊บเลยนะ เป็นท่าที่สามารถช่วยชีวิตตัวเองได้ เราก็สามารถช่วยชีวิตเพื่อนๆได้เหมือนกัน เพราะว่า ซี ซี กว้างมาก ยิ่งแบบ Weaver เยอะเท่าไหร่เนี่ย เห็นปะ เรามีตรงนี้ใช่ไหม ถ้าเรายิงปุ๊บ เนี่ย เห็นปะ เขาหยุดอยู่กับที่ แล้วเพื่อนเราสามารถ เนี่ย เพื่อนเรารอด แล้วก็คนอื่นสามารถบวกกันต่อได้นะคะ นี่ ท่า ท่าที่สองนี้ก็ใช้ดูดเลือดก็ได้ หรือว่าจะใช้ช่วย ช่วยตัวเองก็ได้นะคะ นี่สมมตินะ แปมเข้ามาอย่างนี้ใช่ไหม เข้ามาปุ๊บ แปมยิง ยิง เนี่ยเห็นปะ เห็นปะ เห็นปะ เอ้เฟนริวเมื่อกี้มันโดนหยุดอยู่กับที่นะคะ แล้วก็ตอนนี้แปมกำลังจะตายจากปูคู่นะคะ คือเวลาเราโดน เราโดนเข้าเนี่ย ค่อนข้างเป็นท่าที่ช่วยตัวเองได้ดี สำหรับใครที่ยังเล่นไม่ค่อยเก่งเนี่ย อู้ นี่ศัตรูจะหนีใช่ไหม ไม่ให้หนี ใช้ท่าหนึ่งยึดไว้ คือเรา เราไม่จำเป็นต้องใช้ combo สาม แล้วก็หนึ่งอย่างเดียวนะ เราสามารถใช้หนึ่งตรงๆเลยก็ได้ เพียงแต่ว่าถ้าเราใช้ท่าหนึ่งโดยที่ไม่มี passive จากท่าสาม หรือว่าไอ้วีเวอร์เนี่ย เราเนี่ย เราก็จะรู้ได้แค่เฉพาะเป็นเส้นตรงเท่านั้น ในขณะที่ถ้าเรามีอีกลมๆอันนี้ช่วยเนี่ย เราจะสามารถ เอ่อ รู้ศัตรูได้เป็นวงกว้างนะคะ อันนี้เป็น เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆที่คนเล่นนี้ควรจะรู้ไว้นะคะ อ่าโอเค แต่ว่า นี่หนึ่งคือใช้กับอันนี้ได้เป็นวงกว้างนะคะ ไม่ว่าไม่ว่า Neith Neith จะอยู่ออกนอกระยะวงหรืออยู่ในระยะวงสามารถใช้ได้หมดตราบใดที่ Neith ไอไอท่าหนึ่งอันเนี้ยมันยิงถึงเห็นปะเนี่ย ยิงถึงเราจะ stun ทั้งวงเลยในขณะที่ถ้าเราไม่มีวงปุ๊บเราจะ stun เป็นแค่เส้นตรงนะคะ หรือเราสามารถใช้กับอันนี้ก็ได้เนี่ย สมมติว่าวีฟเราอยู่ตรงนี้ใช่ไหมแล้วเราใช้ท่าสองก็จะทำให้เราทำ damage ได้แรงขึ้นแล้วก็เราก็จะดูดเลือดได้เยอะขึ้นด้วยนะคะนี่ ยิง อ้าวไม่โดน นะคะไม่เป็นไร ท่าสามเนี่ยนี่กระโดดเห็น damage ขึ้นมาเก้าสิบสี่ไหมคือเวลาเรากระโดดหนีเนี่ยเราสามารถทำ damage ใส่ศัตรูได้ด้วยเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่แค่เนี่ยชิบหายแล้ว Neith เนี่ยมันแพ้ตัวโดนประชิดค่ะถ้าสมมติว่าถ้าสาม cooldown อยู่แล้วโดนประชิดแบบเมื่อกี้เนี่ยถ้าเล่นกับคนจริงเนี่ยน่าน่าจะตายไปนานแล้วนะไม่น่าจะรอดแบบเมื่อกี้ เนี่ยนี้พอดีเล่นกับบอทก็เขาก็เลยใจดีนะคะ นี่ เขาเขากำลังบวกกันไม่สนใจเราใช่ไหมเราก็เข้าไปเราก็ยิงค่ะ อย่างนี้นะคะ แล้วก็ระยะไกลมากยิงออกไปได้ไหม แหมได้ด้วย ulti ของนี้เนี่ยค่อนข้างมีประโยชน์สำหรับแบบสมมติเรา มันต้องมีบ้างแหละเวลาที่เราบวกอะแล้วศัตรูมันกำลังจะมันจะตายแล้วอะแต่มันไม่ตายสักทีอะ แล้วมันรอดเราเรามันรอดเราเราไปได้อะโอ้ ulti ค่อนข้างมีประโยชน์ในในแง่นี้นะคะ แต่ว่า อีกวิธีการเล่นหนึ่งที่อุ๊ยอุ๊ยกระโดดไม่ทันจริงๆเมื่อกี้ถ้าสามารถแปมสามารถสามารถหนีคูคูได้นะคะ นี่ถ้าโดนไล่ฆ่าก็ ใส่ skill ไปค่ะจับแล้วก็ heal ตัวเองด้วยค่ะจะได้รอดนะคะ แล้วก็อ๋ออันนี้ละกัน สิ่งหนึ่งที่แปมอยากจะพูดถึงเนี่ยก็คือ ulti ของ Neith เนี่ย ไม่อยากให้ใช้เพื่อลาดอย่างเดียวแบบสมมติถ้าศัตรูศัตรูมันไกลมากๆแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยสมมตินะถ้ามีเพื่อนเขาวิ่งตามไม่ทันแล้วเรายังมี ulti อยู่อะใช้ไปเลยไม่เป็นไร แต่สมมติถ้าเพื่อนอยู่ใกล้ๆแล้วเพื่อนจะได้ kill เนี่ยเราอย่าไปลาดเพื่อนเลย เราเก็บ ulti เอาไว้ทำประโยชน์อย่างอื่นดีกว่าเพราะว่าเนี่ยปล่อยปล่อยปล่อยให้เพื่อนเขาได้ kill ไปดีกว่านะคะ เพราะว่า ulti ของดีมันมีประโยชน์อีกอย่างหนึ่งก็คือมันสามารถช่วยเพื่อนได้ แบบเวลาเพื่อนเพื่อนเราโดนไล่ฆ่า แบบโดน assassin ไล่ฆ่าหรือโดนไล่ตามเงี้ยเราสามารถส่ง ulti ไปเพื่อแบบหยุดชะงักศัตรูอย่างนี้ได้เนี่ย แล้วเพื่อนเราก็จะได้มีโอกาสที่จะรอดมากขึ้นเป็นเป็นการช่วยที่ค่อนข้างมีผลดีต่อทีมนะคะเพราะฉะนั้น อย่าเขาเรียกว่าอะไรดีไม่ค่อยแนะนำให้เก็บไว้เพื่อลาดเพื่อนอย่างเดียว แต่ว่าใช้เพื่อช่วยช่วยทีมดีกว่าเพราะว่าเกมนี้ก็เล่นเป็นทีมไม่ได้แบบว่า เรียกว่าอะไรดีไม่ได้เล่นกันคนเดียวอะเนาะถึงแม้จะทำให้แต้มเราสวยก็จริงแต่ว่าบางทีมันอาจจะไม่ได้ทำให้ทีมชนะอะไรเงี้ย เนี่ยอย่างอันเนี้ยหมาหมาไปใช่ไหมไม่มีใครตามหมาเลยอันเนี้ยถ้าเรามี ulti อะเรายิงได้เลยสบายมากนะคะแต่พอดีตอนนี้แปมไม่มีเนาะ นี่ Neith ท่าหนึ่งเนี่ยสามารถ combo กับเพื่อนได้ได้เยอะมากอ่ะมาแล้วนี่ นี้เราช่วยเพื่อนไม่ทันทันไหมทัน คือแบบ เวลาคนอื่นทำท่า stun อยู่เราสามารถยิงท่าหนึ่งไปอ่ะหยุดหยุดการเคลื่อนไหวได้ศัตรูก็จะหยุดอยู่กับที่นะคะแล้วก็ไอหมีนี่ถึกมากนะคะแล้วก็น้องเบนซ์ตอนนี้กำลัง ละเลงอย่างโหดเหี้ยมน้องเบนซ์ได้ไปกี่ kill แล้วเนี่ยโอ้โหน้องเบนซ์ น้องเบนซ์ได้ไปยี่สิบ kill แล้วค่ะนี่ใช้กับ combo ท่าหนึ่งวีฟนะคะแล้วโอดินเราจะไปไหนก็ไม่รู้อ่ะนี่โอดินจะทำเพื่อนเราเหรอไม่ได้นะโอดินจะไปไหนเราไม่ให้ไปอ่า คือเมื่อกี้แปม ulti ไม่ได้ไม่ได้กะได้ kill ulti เพราะว่าจะให้มันหยุดวิ่งเพื่อเราจะได้ตามทันแต่พอดีแปมได้ kill อะเนาะ แล้วก็การออกของยังไม่ลงลึกแล้วกันแปมจะออกตอนนี้แปมจะออกแบบว่าสิ่งที่ถนัดนะคะเพราะว่าแปมเป็นคนที่เล่น carry เราเน้นทั้ง skill แล้วก็เน้นทั้งยิงปกติด้วยอะ เพราะงั้นก็เลยแบบว่าออกของแบบผสมผสานนิดนึงซึ่งเรื่องการการออกของเนี่ยค่อนข้างซับซ้อนของ Smite อะ item มันมีหลายอย่างเพราะงั้นแปมแปมยังไม่ลงลึกแล้วกันวันนี้ขอมาแค่เรื่องเฉพาะว่าเราจะเล่นนี้ยังไงแบบเอ่อเล่นยากไหมเล่นง่าย skill เป็นยังไงอะไรยังไงบ้างนะคะ อืม เนี่ยนี้ค่อนข้างมีประโยชน์นะคะนี่ถ้ามี ulti นะได้ kill แล้วนะคะ อุ๊ย ถ้าหูอีเข้าวงนั้น ไม่ทันนี่เห็นนะ คือ เมื่อกี้ท่าหนึ่งแปมมายิงไม่โดนแต่พอดีตรงนี้แปมเห็นว่ามันมีวีฟอยู่วงหนึ่งก็เลยลองยิงไปเพราะว่ามันอยู่ในระยะพอดี ค่อนข้างเป็นตัวที่เล่นง่ายนะ เล่นง่ายมากๆเลยแล้ว combo กับเพื่อนง่ายมากเลยด้วยคือแบบเราสามารถหยุดให้เพื่อนก็ได้เพื่อเอา kill ตัวเองก็ได้หรือเอาตัวรอดก็ได้อะไรอย่างเงี้ย อืม ข้อเสียของ Neith ก็คือ Neith เนี่ย ถ้าโดนประชิดก็คือจะเหมือนกับพวกตัวบางๆทั่วไปก็คือจบเลยนะคะโดยเฉพาะถ้าเราไม่มีท่าสามแล้ว คนที่เขาเล่น assassin เป็นหรือสายระยะประชิดเป็นน่ะส่วนใหญ่เขาจะรอให้ผู้เล่น Neith อะใช้ท่าสามก่อน เพราะเขารู้ว่าถ้าสมมติเราใช้ท่าท่าเนี้ยถ้าเราใช้ท่านี้ไปแล้วเราจะไม่มีท่าหนีแล้วเราจะช่วยตัวเองไม่ได้ถ้า damage เรายิงเขาไม่พอเนี่ยเขาฆ่าเราได้สบายมากๆ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราเราเล่นแล้วอีกทีมมีตัวล้วงเยอะหรือ ตัวล้วงที่เล่นเก่งๆเนี่ยให้คอยระวังการกดใช้ท่าสามตัวเองไว้ นะคะเนี่ย คือมันเอาไว้ทำ combo กับท่าท่าหนึ่งได้ก็จริงแหละเพียงแต่ว่า ก็ไม่ต้องกระโดดพร่ำเพรื่อขนาดนั้นก็ได้เพราะว่ายังไงเราก็ได้ passive เราอยู่แล้วที่แบบเวลาศัตรูตายแล้วเราจะได้วิปอัตโนมัติอะเนาะ โอ้โหน้องเบนโดนลุมสกรรมค่ะ นะ เนี่ยคือไม่ไม่ต้องมีวิปเราก็สามารถทำให้ศัตรูหยุดกับที่ได้เพราะฉะนั้นถ้าไม่จำเป็นมากๆจริงๆก็ไม่จำเป็นต้องใช้ท่าสามบ่อยมากก็ได้ นะคะ อ๋อ นี่ขอฮิวตัวเองนิดนึง ใช้ท่าสองปุ๊บจะฮิวตัวเองนะคะ อุ๊ย มันก็จะมี moment แบบ เรียกว่าอะไรอะ moment ยิงไม่โดนอะ เล็งท่าหนึ่งไม่โดนอะ มันก็จะมีอารมณ์นั้นบ้าง มันจะทำให้ เรียกว่าอะไร เล็งได้ยากขึ้น ถ้า ถ้าไม่มี ไม่มีวง คืออีวงเนี้ยมันทำให้เราไม่ต้องเล็งไง มันแบบ เฮ้ย ศัตรูอยู่ในระยะแล้วยิงแม่งเลย อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะระเบิดเป็นวง แต่ถ้าไม่มีท่าวีปุ๊บเนี่ย มันก็จะ เราก็ต้องเล็งนิดนึง เพราะว่าก็จะ ยิงได้ยากหน่อย เนี่ย อี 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 เวลาอย่างเงี้ย เป็นท่าที่ควรใช้ท่าหนึ่งมาก แต่พอดีเมื่อกี้แปมไม่มี เนี่ย จับ จับใช่ไหม ยิง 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 นี่ อีเมีย หยุดให้เพื่อนแล้ว อ้าว เพื่อนไม่ เพื่อนไม่เอา เราได้ไหมนะ ไม่ได้ ไม่ทัน อันนี้แปมตายแน่ อู้ หยุด อย่าทำฉันเลย <laughs> ก็คือความหิวเป็นเหตุนะคะ จริงๆการเล่นเกมนี้ก็ไม่ควรจะหิว แม้ ไม่ว่าจะกรณีใดก็ตามอย่าหิวเลย แล้วก็เวลาออกของครบหมดแล้ว ห้า ชิ้นหลังเนี่ย เราสามารถขายชิ้นแรกสุดได้ เพราะว่าชิ้นแรกสุดมันเป็น starter item ชิ้นนี้นะคะ ก็ขายได้เพื่อที่เราจะแบบ เอ่อ ออกชิ้นอื่น ซึ่งในที่นี้แปมจะออกอันนี้ละกัน แปมสายที่แปมเล่นอยู่ตอนนี้เป็นเน้น เน้นยิงนะคะ เน้นยิงแล้วก็เน้น เน้นออกครีด้วย ถ้าแปมยิงโดนนะ ประเด็นคือยิงไม่โดนเลยค่ะ คือเล่นกับบอทมันจะยากนิดนึงตรงที่ว่าบอทมันยิงแม่นมาก บอท skill มันไม่เคยพลาดเลย แล้วก็แบบยิ่งบอท carry เนี่ย มันจะยิงแบบไม่เคยพลาดเลยนะ คือแบบโหดมากนะคะ น้องเบนตีใหญ่ น้องเบนช่วงนี้ติดใจเนเมซิส โดนแช่แข็ง เนี่ย ถ้าเขาสู้ๆกันอยู่เนี่ย เราสามารถ ulti ช่วยได้ ทีนี้ต้องรู้ไว้ก่อนว่า ulti ของ Neith เนี่ย มันสามารถเห็นแบบนี้ได้ก็จริง แต่เราเห็นเพราะเรามีวิสัยทัศน์ค่ะ เนี่ย คือเรามีกำแพงบังเราอยู่ใช่ไหม แต่เราเห็นเพราะอะไร เราเห็นเพราะว่าเพื่อนเราเห็นศัตรูค่ะ เราจะเห็นสิ่งที่เพื่อนเราเห็นนะคะ เนี่ย เพื่อนเขาเห็นใครบ้าง เราก็จะเห็นตามนั้นนะคะ ถ้าสมมติว่าตรงนั้นไม่มีเพื่อนของเราอยู่เลย เราก็จะมองไม่เห็นศัตรูนะคะ เพราะฉะนั้นต่อให้ศัตรูเลือดน้อยมากๆเนี่ย แต่ว่าศัตรูอยู่ไกลมากแล้วแถวนั้นเนี่ย ไม่มีเพื่อนของเราอยู่ ไม่มีมินเนี่ยนของเราอยู่ หรือเราตัวเราเองมองไม่เห็นศัตรูในระยะที่เรามองเห็นได้เนี่ย เราก็จะไม่สามารถใช้อันติได้นะคะ งง งงหรือเปล่านะ ก็คือหนึ่งคือตัวนี้ กฎในการใช้อันติเนี่ย หนึ่งคือตัวนี้ต้องเห็นศัตรูคนนั้นๆ สองคือเพื่อนของเราต้องเห็นศัตรูคนนั้นๆ หรือสามคือต้องมี creep หรือมินเนี่ยนเนี่ยอยู่ใกล้ๆศัตรูตัวนั้นๆ หรือสี่เราสามารถใช้วอร์ดเพื่อวางได้ วอร์ดก็คือมันจะวางเป็นวางวิสัยทัศน์ใน map ให้เราอะค่ะ ถ้าถ้าเราสามารถเห็นมันใน map ได้เนี่ย เราสามารถใช้ ulti ได้เนี่ย เห็นปะอันนี้คือเราเห็นเขาเพราะว่าเห็นเห็นเป็นตัวสีแดงๆเพราะว่าเพื่อนเราวิ่งอยู่ตรงนั้นนะคะ แล้วก็อันนี้ไม่ใช่ว่าฉันไม่เห็นเธอนะ ฉันเห็นเหมือนกันแต่ฉันพูดอยู่ เสียมารยาทมาก โอ้ บอทก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ แจกบอทใจดีค่ะ นะคะ นี่ขนาดแปมเล่นแบบไม่ค่อยจริงจังเลยนะแปมยังได้มาตั้งสิบเจ็ดคิวเนี่ยเนี่ยเพื่อนโดนไล่ฆ่าอยู่ใช่ไหมเราสามารถ ulti ไปช่วยเพื่อนอย่างนี้ได้ แล้วเพื่อนเขาก็จะหนีรอดมาเป็นแบบนี้นะคะ อ่า อีกเหตุผลหนึ่งที่ ก็คือเพลงตอนจบมันมันมากนี่ นี้ตอนจบมันจะเป็นเพลงนี้ค่ะ มันจะเต้น น่ารักมาก นะ เป็นตัวฟรีนะคะ ไม่ต้องซื้อ God Pack นะคะ สามารถเล่นได้ผู้เล่นใหม่ก็ถ้าสนใจก็ไปลองเล่นดูได้เนาะ เรื่องออกของอะไรอย่างงี้ก็เออมันจะมีเว็บไซต์แบบแนะนำอะไรเงี้ยลองไปดูได้ แปมจะยังไม่พูดถึงเรื่องการออกของนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนละกัน สวัสดีค่ะ